ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ ล่าสุดนะคะ เรามาดูกันเนาะ แม่ป้าเขาทำอะไรนี่ อู้ แม่ป้าเขาสอนเนาะนี่ ใช่ นี่เนาะ ไม่รู้เขาสอนอะไรเนาะ น่าจะเป็นปลาหรือกุ้งเนาะ นี่เรามาดูกัน ได้บ่ สอนอะไรคะ สอนกุ้ง โอ้โห นี่วิธีสอนกุ้งเนาะนี่ นี่เนาะ วิธีสอนกุ้ง กุ้งนี้จะอยู่ในสระเนาะ โอ้โห กุ้งตัวใหญ่มากเนาะ มีทั้งกุ้ง มีทั้งหอยเนาะ ดิ้นเร็วๆ เร็วๆ ดูเนาะนี่ นี่เนาะนี่ โอ้โห วิธีสอนก็กวนๆ เอาแบบนี้เนาะ โอ้โห นี่ กุ้งขาวเนาะ นี่ หอยก็ดูเยอะมากโห เป็นตาตุ้ยแท้หอยนั่นกะ
จักไม่แม่น หอยกระโปง
โอ้ ส้นบ่มีขี้เหงื่อก็มีอยู่เนาะ กุ้งเนี่ย นี่เนาะ วิธีกวนเอากุ้งเนาะ โตใหญ่ตัวเนาะกุ้ง มีแต่กุ้งขาว นี่เนาะ วิธีส่อน
บาดบาดที่ลงลกแล้วก็
บ่เอาอันจะดุ้งนำมาตึกเบิ่งเนาะ
จะดุ้งก็ตึกอันนั้นได้อยู่
บ่
เอ็ดอัน หรือว่าเอาอันนั้นเอาแล้วนะ ของอันนั้น
เฮ็ดอันโก้งอันนั้นเนาะ
มันฮ้อนเลย เลยอยู่ลงน้ำ
นี่เนาะ วิธีกวน เราจะใช้เท้ากวนๆ เอาเนาะ หอยก็ได้เยอะจริงๆ เนาะ ตัวใหญ่มากใน FC โอ้โห กุ้งเห็นไหมคะ กุ้งขาวนี่ หากินแบบบ้านๆ นะคะ นี่ เอาไปตำ เอาไปแกง เอาไปใส่สุปเทาลาบเทาก็ได้นะคะ นี่ บาดถึก บาดมันถึงเนาะ อายุมันยังได้อยู่ ค่อยเว้า มันก็ได้อยู่เด้ ผัดขี้เหงื่อก็บ่มี ผัดเป็นตาสิมีถืกกะถืกเนาะ
ขี้เหงื่อลงอีกมันได้อยู่ มันเลิก
บ่ เลิกแท้บ่
ก็ไม่ได้ว่ามันเลิกหัก ฟาดมันอันกระหยักเฮาจุ่มน้ำลงเลิก
โอ้ ต้องเอาของเนาะ
ของกระยะมันออก
นี่เนาะ วิธีซ่อน จะหากินแบบบ้านๆ เนาะนี่ น้ำนะสระนี่ก็บ่แห้งเนาะ เบิดปีนะ สบาย
ค่อยสูบเสื้อผักหวานค่อยอยู่
บ่
อาทิตย์หนึ่งสูบเสื้อเทื่อนึง สูบพอดีเบิดน้ำมันลิตรหนึ่งแล้วก็ มันก็ดับพอดีมัน
โอ้
คำเฮากะแล้ว พอดีมันสูงมา พอดีน้ำมันลิตรหนึ่ง
ก็ใครอยู่ น้ำมันบ่แห้ง
บ่ถึกแน่ ไม่ถึกแน่ เดี๋ยวเริ่มมันอยู่มันก็ถึกสิ เดี๋ยวเริ่มมันกุ้งตัวใหญ่ถึกอะ ถึกเป็นตัวสองตัวเท่าละตัวนะ
นี่เนาะ วิธีสอน น่าจะเอาจะดุ้งมากล่องเนาะนี่ น่าจะได้เนาะ FC นี่ วิธีทำ มันไม่มีแหนเนาะ มีแต่น้ำ
นี่ก็บ่ไม้อันนี้ละหล่นมา
มันมีขี้เหงื่อ มีสั่งมันสิถึกอยู่เนาะ
มันตัวน้อย
เลี้ยงบ่กุ้งอันนี้นะ มันมาอยู่ผู้เดียวเนาะ ป่าได้ลงอยู่บ่
ป่าไม่ได้เอาลง ย่านมันท่วม
แต่ละปีท่วมอยู่บ่สนามน่ะ หลายอยู่บ่ เวลาน้ำ
บ่นะ ก็น้ำก็โตนลงมาว่างั้น อันแยกเป็นแยกนะ ท่วมอยู่ ท่วมจะ 2 ปีแล้วนะ มันไม่ได้
โอ้ นี่เนาะ
ท่วมจนเว้าเฮามาอัน เฮาเถียงค่อยไม่ได้เลยล่ะ
โอ้
น้ำมัน น้ำโตนทางนี่จนฮอดกกดูก
เนาะ มันปล่อยก็ไปเบิดเนาะ มันมีอยู่
ว่าป่านี่ ถ้าว่ามันมากับป่าธรรมชาติมันแล้วมาอยู่ ป่าที่มันมีอะไรมันก็อยู่
นี่เนาะ วิธีสอนของแม่ป้า นี่
ปล่อยมัน
มันไม่มีแหน ไม่มีอะไร มีแต่ดินและใบไม้เนาะนี่ ถ้ามีแหนมีอะไรมันจะมีเยอะกว่านี้
บ่อนได้ใบไม้ก็ไม่ได้ละ บางบ่อน
ก็ยังดีว่าถืกหอยเนาะ
หอยสุดหลายคนได้เอามาปล่อย หมาก็เอามาปล่อย เอามือให้เล่าเรื่องแบบ
ซุปใส่เถ้าเมื่อวานนี้ ย่าลาบเถ้าแซ่บจน
เอ็ดน้ำเขาตะเฮิงบอกยูทูบ
นี่สหากก็เฮ็ดได้ดูค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนลนะคะ